เรื่องเล่าเรียนไม่จบแต่ประสบความสำเร็จของโลก EP 4 วอลต์ ดิสนีย์ จากเด็กถูกไล่ออกสู่ตำนานของการ์ตูน ที่โลกจดจำ วอลต์ ดิสนีย์ เกิดเมื่อปี 1901 ในครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยเขาเริ่มทำงานตั้งแต่วัยเด็กเพื่อช่วยเหลือพ่อแม่ แต่ความฝันของเขาไม่เคยหยุดนิ่ง ตอนอายุ 16 เขาตัดสินใจออกจากโรงเรียนมัธยม เพื่อสมัครเป็นทหารในสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง แม้จะพยายามโกงอายุ โดยเปลี่ยนเอกสารให้ตัวเองดูแก่ขึ้น แต่สุดท้ายก็ถูกปฏิเสธ เพราะยังไม่บรรลุนิติภาวะ หลังสงคราม เขาหางานทำที่หนังสือพิมพ์แคนซัสซิตี้สตาร์ในตำแหน่งนักวาดการ์ตูนแต่เพียงไม่กี่เดือน บรรณาธิการก็ไล่เขาออกพร้อมคำวิจารณ์เจ็บแสบว่าไร้ความคิดสร้างสรรค์ และไม่มีความสามารถพอ ช่วงนี้คือจุดต่ำสุดของชีวิตเขาล้มเหลวหลายครั้ง ตั้งแต่บริษัทแรกที่ก่อตั้งเอง Laff Studio ต้องล้มละลาย จนต้องกินนอนในออฟฟิศเพราะไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า แต่ทุกความล้มเหลวกลับเป็นเชื้อเพลิงให้เขาลุกขึ้นใหม่ ปี 1923 วอนย้ายไปฮอลลีวูดด้วยเงินเพียง 40 ดอลลาร์ และเสื้อผ้าในกระเป๋า เขากับพี่ชายรอย เปิดสตูดิโอเล็กๆ ในโรงรถใช้ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยถูกดูถูก สร้างการ์ตูนแบบใหม่ที่ผสมผสานเสียงและภาพได้สมบูรณ์แบบ แม้จะเสียลิขสิทธิ์การ์ตูนออสวอนแรบบิทให้กับผู้จัดจำหน่าย แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้ และในรถไฟกลับจากนิวยอร์ก วอนวาดหนูตัวเล็กๆ ที่มีหูกลมใหญ่ นั่นคือจุดกำเนิดของมิกกี้เมาส์ การ์ตูนที่ทำให้ชื่อของเขาโด่งดังไปทั่วโลกจากเรื่อง Steamboat Willie 1928 วอนไม่หยุดที่การ์ตูนเขาสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันสีเรื่องแรก Snow White and the Seven Dwarfs 1937 ที่คนในวงการเรียกเขาว่าคนบ้า เพราะคิดว่าไม่มีใครดูการ์ตูนยาว 83 นาทีได้ แต่ผลลัพธ์คือรายได้ 8 ล้านดอลลาร์ เทียบเท่า 150 ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน และรางวัลออสการ์ Honorary Award 8 ตัว เขายังสร้างดิสนีย์แลนด์ในปี 1955 สวนสนุกที่เปลี่ยนแนวคิดความบันเทิงสำหรับทุกวัย คำคมสถานโลก วิธีเริ่มต้นที่ดีที่สุดคือหยุดพูดและเริ่มทำ ประโยคนี้คือหัวใจของชีวิตวอลต์ ดิสนีย์ เขาพิสูจน์แล้วว่าแม้แต่คนที่ถูกตราหน้าว่า ล้มเหลวก็สร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ หากไม่ยอมแพ้ และวันนี้ดิสนีย์คือสัญลักษณ์แห่งความฝันที่กลายเป็นจริง สร้างรายได้ปีละกว่า 69,000 ล้านดอลลาร์ ข้อมูลปี 2023 และยังเป็นแรงบันดาลใจให้คนทั้งโลกกล้าที่จะเริ่มทำเหมือนอย่างที่เขาเคยทำ ความล้มเหลวคือบทเรียนไม่ใช่จุดจบ ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีสูตรตายตัว แค่ต้องกล้าทำสิ่งใหม่ ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากก้าวเล็กๆ แม้จะเริ่มในโรงรถก็ตาม